โอ้ตรงนี้ดีจังเลยขีดสามเส้นใต้เลยเพราะว่าเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่าช่วงแรกๆที่มีการรบกันของยูเครนกับรัสเซียทุกคนก็บอกว่าสงครามหรือการรบไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์หรือจะเกินหนึ่งเดือนวันนี้เกินครึ่งปีไปเอ่อเรียกว่าจะแตะครึ่งปีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากขึ้นก็จะมีข่าวหลุดออกมาเป็นช่วงๆว่าสหรัฐให้ความช่วยเหลือประเทศยูเครนในเรื่องของการส่งต่อข้อมูลเพราะว่ากระบวนการของ นาซา เนี่ยประเทศสหรัฐเริ่มก่อนอวกาศสหรัฐเริ่มก่อนเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Deep Tech มากๆเนี่ยก็ยังอยู่ในฝ่ายสหรัฐเราถึงเห็นการพัฒนาอาวุธของสหรัฐยังเป็นสินค้าส่งออกอันดับต้นๆของประเทศในวันที่จีนเองก็พยายามจะพัฒนาความก้าวหน้าด้านเรียกว่าสถานีอวกาศเยอะเลยที่ได้ยินข่าวมาตลอดแล้วก็เตรียมจะเปิดให้คนทั่วโลกไปใช้ได้พอพี่กวีพูดถึงไทยลาวอดพูดถึงข่าวนี้ไม่ได้ค่ะสำนักข่าวซินหัวของจีนเนี่ยลงข่าวเรื่องนี้ด้วยว่ารัฐบาลไทยประกาศว่าจะเชื่อมต่อรางรถไฟความเร็วสูงกับประเทศจีนผ่านทางลาวให้เสร็จสมบูรณ์ภายในเวลาหกปีซึ่งก่อให้เกิดคำถามหลายประการเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ที่ล่าช้ามานานหลายปีและความคุ้มค่าของโครงการนี้ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามิติเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเกมหาพันธมิตรเรามีรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนมาไทยรัฐมนตรีของสหรัฐมาไทยในช่วงเวลาที่เรียกว่า ต่อเนื่องกันในวันที่อะไรนะผู้นำเมียนมาก็ไปเยือนรัสเซียมีการเสนอข่าวสกู๊ปความสัมพันธ์เมียนมารัสเซียเยอะแยะมากมายในหลายสื่อและเมื่อสักครู่พี่กวีก็พูดถึงท่าทีของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเรื่องหนึ่งที่เขาต้องมาทำหน้าที่แน่ๆก็คือเรื่องของพม่าการกลับคืนสู่การเลือกตั้งและระบอบการปกครองที่เรียกว่าประชาธิปไตยแต่วันนี้เราย้อนกันถึงเรื่องของตะวันออกกลางที่กำลังมีบทบาทสูงสุดน้ำมันไม่มีใครไม่พูดถึงยังไงต่อดีกับช่วงเวลาที่เหลือประมาณสักสิบนาทีก่อนจะพักฟังโฆษณาพี่กวีคิดว่าเราผู้ฟังชาวฟ้าสายบายสิริวัลต้องตระหนักอะไรกับบทบาทของซาอุดิอาระเบียที่จะกลายเป็นผู้นำตะวันออกกลางอีกครั้งหรือหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ครับน่าสนใจมากสำหรับซาอุดิอาระเบียสำหรับประเทศไทยนี่โชคดีมากเราฟื้นฟูความสัมพันธ์อิทธิพลของ ซาอุดีนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องน้ำมันนะครับทางด้านศาสนาเนี่ย ของอิสลามเนี่ยเขาเป็นหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอภิมหาอำนาจเลยนะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวโยงกับประเทศไทยเพราะว่าซาอุดิอาระเบียก็ส่งเสริมศาสนาอิสลามในประเทศไทยซึ่ง แนวโน้มดีมากๆนะครับการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยในสมัยก่อนก็มีอยู่แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ที่มีการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วแล้วก็แนบแน่นมากนะครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเริ่มที่จะ ยอม ขายปุ๋ยซึ่งตอนนี้ประเทศไทยต้องการแล้วก็ขาดแคลนอยู่เนื่องจากว่ายูเครนนะครับสงคราม รัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้ปุ๋ยเนี่ยนะครับต้องลด ปริมาณลงไปนะครับสำหรับประเทศอื่นๆเนี่ยเวลามองซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเช่นกันแม้กระทั่งยกตัวอย่างกรณีของอิสราเอลเนี่ยยังต้องพึ่ง ซาอุดิอาระเบียเลยนะครับโดยที่สหรัฐกับ United Arab เนี่ย Emirates เนี่ยเป็นตัวกลางพวกเขาก็ตอนนี้เนี่ยสิบประเทศนี้ก็ฟอร์มทีมกันนะครับแนวโน้มในในในอนาคตเนี่ยคุณสิริวัลจะเห็นว่าจะมีการฟอร์มตัวมากขึ้นว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจหรือกลุ่มความมั่นคงนะครับเพราะว่า หลายๆประเทศเนี่ยเห็นแนวโน้มเดียวกันก็คือว่า สหรัฐเนี่ย ซึ่ง มีนะครับอนุภาพนะครับทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านความมั่นคงเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับแต่ยังสำคัญอยู่นะครับลดน้อยลงไปตอนนี้จะพึ่งสหรัฐเนี่ยมากแบบในสมัยก่อนหลังสงครามโลกไม่ได้อีกแล้วนะครับ อเมริกายังเป็น มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกแต่เป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับที่มีคู่ท้าชิงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือประเทศอื่นๆที่รวมตัวกันนะครับอย่างกรณีเนี่ยผมจะยกตัวอย่างวันก่อนก็วิเคราะห์เรื่อง กลุ่มบริกให้ฟังแล้วว่าอย่าไปดูถูกกลุ่มบริกนะว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับอย่าลืมนะครับว่ากลุ่มบริกเนี่ยจุดประสงค์เขาเขาต้องการเพิ่มความยุติธรรมของระบบการเมืองโลกนะครับที่ทางโลกตะวันตกนะครับประเทศร่ำรวยเป็นคนวางไว้ถึงเจ็ดสิบห้าปีตอนนี้ช่วงนี้จะเห็นว่า มันวุ่นวายกันไปหมดแล้วแต่ละประเทศก็พยายามดึงโน่นดึงนี่พยายามเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ก็ต้องดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับสำหรับ ทุกๆประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกานะครับดูยุโรปสิครับโอ้โหวุ่นวายมากนะครับแล้วตอนนี้ความร่วมมือของยุโรปประเทศต่างๆในช่วงที่ฤดูหนาวจะใกล้เข้ามานี้นะครับก็ เริ่มเห็นแล้วว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ ยุโรปเนี่ยในเรื่องพลังงานเนี่ย เริ่มมีมากขึ้นนะครับจะเห็นไหมครับว่าสหรัฐก็เอาตัวรอดเหมือนกันไปซาอุดิอาระเบียถึงกระทั่งยอมถูกโจมตีนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ ต้องขอเตือนอย่างเดียวว่า สถานภาพการเมืองข้างในเศรษฐกิจข้างในต้องรักษาตัวให้ดีสำหรับผมเนี่ยการเมืองภายนอกนะครับสภาพสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยตอนนี้ถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเหมาะสมสำหรับการอยู่ยงคงประพันธ์ของประเทศไทย conducive for Thailand development นะครับไอ้นี้ผมคิดว่า เป็นประเด็นซึ่ง เราเนี่ยจะต้องพยายามอุ้มชูรักษาไว้นะครับการที่เราไม่เป็นศัตรูหรือเลือกข้างใครเนี่ยอาจจะมีหลายคนบอกว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะต้องมีหลักการประเทศไทยมีหลักการคือหลักการขององค์การสหประชาชาติซึ่งประเทศไทยก็ทำตามประเด็นนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจพอมีข่าวออกมาว่าเราจะต้องเลือกข้างนะไม่เลือกข้างไม่ได้แล้วแหละพอเลือกข้างไปแล้วก็ไม่รู้จะทำไงไม่ควรนะครับเพราะว่าเราต้องมองสถานการณ์วิเคราะห์ให้ดีแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไป ทุกๆวินาทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคของเรานะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นตัวจักรสำคัญเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพของ เอเปก นะครับในปีนี้นะครับเราก็เห็น ฉากทัศน์แล้วนะครับว่าการประชุมต่างๆที่มีรัสเซียมีจีนมีสหรัฐเข้ามาร่วมอย่างเช่น จี ยี่สิบ ไม่ว่าสิ่งที่ผ่านไป ทั้งการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็การคลังเนี่ยมีการ walk out ไม่มี statement ร่วมกันนะครับเป็นเรื่องปกติครับแต่ที่สำคัญที่สุดสาระ ของการประชุมจะต้องไม่ ลดน้อยถอยไปครับคุณสิริวัล
ต้องไม่ลดน้อยถอยไปเพราะทุกการประชุมโดยเฉพาะเอเปกตั้งเป้าไว้ชัดเจนว่าจะคุยกันเรื่องเศรษฐกิจความร่วมมือทางเศรษฐกิจและถ้าใครติดตามข่าวจะรู้ว่าตอนนี้มีการประชุมกลุ่มย่อยหลายๆกลุ่มเกิดในประเทศไทยสัปดาห์หน้าก็จะมีการประชุมเรื่องของ เอ่อ investment กับ trade ของกลุ่มเอเปกที่ภาคใต้นั่นก็เป็นเรื่องที่ยังต้องติดตามกันว่ามีความคืบหน้าอะไร รายการฟ้าใสบายสิริวัลก็จะพยายามนำข้อมูลมานำเสนอ แต่เมื่อสักครู่พี่กวีพูดถึงยูเครนรัสเซียอดหยิบข่าวนี้มาเสริมมาคุยให้ฟังไม่ได้ค่ะคุณผู้ฟัง เพราะล่าสุดเนี่ยเมื่อวันเสาร์หมาดๆที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำอย่างเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าขอร้องให้ชาวยูเครนพยายามสร้างอธิปไตยทางอารมณ์เพื่อต่อต้านข้อมูลเท็จและโฆษณาชวนเชื่อที่รัสเซียและผู้อื่นนำเสนอผ่านสื่อต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวกับยูเครนในวันที่ยูเครนเองก็ยอมรับว่าตอนนี้เขามีความหวังเพราะว่าอาวุธต่างๆที่พันธมิตรส่งให้เนี่ยอาจจะตอบโต้ทางมอสโกได้ในขณะที่ทางมอสโกเองหรือทางรัสเซียเองเนี่ยก็มีการประกาศออกมาว่ากองกำลังของเอ่อรัสเซียจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารในทุกพื้นที่ปฏิบัติการให้รุนแรงกว่าเดิมก็ว่ากันไปในสัปดาห์ที่แล้วคงจำกันได้มีข่าวหนึ่งที่เกาหลีเหนือถูกประกาศเรียกว่าบอยคอตหรือว่ายกเลิกความสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วกับยูเครนนั่นก็คือเหตุผลที่เกาหลีเหนือไปรับรองเป็นความเป็นรัฐอิสระของภูมิภาคดอนบาส พี่กวีครับพอไล่เรียงถึงตรงนี้ก่อนจะฟังโฆษณามีเวลาสักประมาณ สามสี่ นาที ประเด็นของการเดินทางเยือน ซาอุดิอาระเบียของผู้นำสหรัฐเนี่ยค่ะจุดไหนที่เรียกว่าพลาดที่สุดของผู้นำครั้งนี้
เอาจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่ไปพบกับบินซาลมอนนะครับเพื่อที่จะให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเพิ่มการผลิตน้ำมันนะครับให้มากขึ้นปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็รู้ดีนะครับแต่ไบเดนเนี่ยจำเป็นต้องไปแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ไบเดนพยายามจะแก้ตัวบอกว่าโอ้ยคราวนี้เนี่ยเราไปซาอุไม่ได้เป็นการเยือนทวิภาคีเราไปร่วมงานของการประชุม Gulf State นะครับ Gulf State คือประเทศที่ อยู่ในตะวันออกกลางนะครับมีประเทศทั้ง เก้าประเทศเนี่ยเป็นเพื่อนซี้ไทยหมดเลยนะครับต้องต้องขอบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยซึ่งทางออสซึ่งซึ่งทางไบเดนอาจจะชื่นชมแต่ไม่เกี่ยวกับซาอุก็คือก่อนไปซาอุเนี่ยไปอิสราเอลนะครับแล้วก็ไปเยือน ดินแดนที่ปาเลสไตน์เนี่ย มีบทบาทอยู่แล้วก็ออกมาว่าจะสนับสนุนนะครับที่เขาเรียกว่า two state solution ก็คือมีการยอมรับปาเลสไตน์ซึ่งในกรณีของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยไม่ยอมรับนะครับอันนั้นก็เป็นแค่เป็นการสร้างภาพโดยเฉพาะนะครับเรื่องการสร้างภาพสหรัฐเนี่ยเก่งมากที่สุดในโลกนะครับไม่ ไม่เฉพาะแต่ประเทศคอมมิวนิสต์นะครับทุกประเทศสร้างภาพมีกลไกสร้างภาพทั้งก่อนไปหลังไปช่วงไปนะครับ ต้องเข้าใจประเด็นนี้ด้วยฉะนั้นเราคนไทยเนี่ยจะต้องไม่ไปหลง ภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาในโซเชียลมีเดียใน สื่อต่างๆนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็ไบเดนเองเนี่ยลองสังเกตนะครับว่า เวลา ให้สุนทรพจน์หรือพูดอะไรเนี่ย มักจะพูดผิดๆนะครับอย่างเช่น คำว่า honor ว่าดีใจนะครับเป็นเกียรติที่ได้พูดถึง Holocaust ก็กลับกลายเป็นพูดถึง horror นะครับ ความน่ากลัวนะครับทำให้ ความหมาย ของสิ่งที่จะพูดเนี่ย มันหายไปและเกิดขึ้น บ่อยครั้งมากนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยอายุแปดสิบปีแล้วนะครับ ฉะนั้นต้องเห็นใจแกด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินการพูดเนี่ย เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยทุกๆวันมีแต่ห่วงว่าวันนี้จะพลาดอะไรพูดอะไรผิดครับจะต้องมาแก้กันทีหลังนะครับและสิ่งนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศครับ
ตรงนี้มีการถูกพูดถึงเยอะมีสกู๊ปข่าวทำออกมาเยอะว่าเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเดโมแครตก็ไม่พร้อมจะสนับสนุนไบเดนให้ลงชิงประธานาธิบดีสมัยที่สองเพราะอย่างที่พี่กวีบอกเนะว่าการทำงานจะยากเพราะว่าบางทีไบเดนก็จะหลุดสิ่งที่ทางทีมได้สังเคราะห์มาแล้วหรือกำหนดทิศทางมาแล้วอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆค่ะในวันที่ใกล้ฤดูหนาวอย่างพี่กวีพี่กวีพูดไว้นั่นเป็นเหตุผลที่ไบเดนต้องไปเยือนตะวันออกกลางเพื่อกระตุ้นการผลิตปริมาณน้ำมันใน ตะวันออกกลางโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียซึ่งดูเหมือนจะเป็นพี่เบิ้มไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยสิ่งที่เห็นชัดมากขึ้นการส่งก๊าซส่งพลังงานจากท่อ Nord Stream หนึ่งของรัสเซียไปภูมิภาคยุโรปที่บอกว่าปิดซ่อมก็เริ่มมีการวิเคราะห์หนักมากขึ้นว่าอาจจะไม่ได้เปิดกลับมาใช้ตรงนี้เองเยอรมนีจะทำยังไงในมุมนึงก็ประกาศมาว่าเตรียมที่จะมีพลังงานสะอาดหรือพลังงานใหม่ๆหรือแม้กระทั่งข่าวที่ว่ายูเครนเองก็มีการทำอะไรนะกระบวนการการขนส่งจากประเทศยูเครนมาทางอังกฤษหรือสหภาพยุโรปแต่จะได้พอหรือเปล่าตรงนั้นเป็นคำถามตัวโตๆพี่กวีครับพอมองถึงอย่างนี้ประเด็นคำว่าพลังงานจะทำให้ซาอุดิอาระเบียประเทศตะวันออกกลางเนี่ย ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ที่มีบทบาทในโลกใบนี้ในมิติไหนบ้างทิ้งท้ายก่อนฟังโฆษณาค่ะ
อ๋อ อ๋อมิติที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกำหนดราคาน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยก็ตกลงมานะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการที่จะมีบทบาทมากกว่านี้นะครับในที่เขาเรียกว่าในบริเวณตะวันออกกลางที่กว้างขึ้นมานะครับเพราะว่าซาอุเนี่ยลึกๆแล้วต้องแข่งกับตุรกีนะครับอย่าลืมนะครับว่ามีสี่ประเทศที่สำคัญมากๆในตะวันออกกลางนะครับตุรกี นะครับหรือทีเค นะครับเป็นคำ ชื่อใหม่ของตุรกีนะครับแล้วก็มีอียิปต์ นะครับแล้วมีอิสราเอล นะครับแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับสี่ประเทศนี้เนี่ยสำคัญมากต่ออนาคตฉะนั้น ความพยายามของซาอุก็คือว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเข้ามามีบทบาทจัดการนะครับการเมืองในตะวันออกกลางไม่อยากจะให้สหรัฐเข้ามายุ่งยากมาก คุณศิริวัฒน์ทราบไหมครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยซาอุเนี่ยเจ้ากี้เจ้าการจัดการเรื่องการเมืองของซาอุมาตลอดนะครับมามีการตกลงกันนะครับว่าเราจะเป็นคนดูแลให้นะครับแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียก็ ค่อยๆหลังจากที่มีวิกฤตน้ำมันเมื่อห้าสิบปีก่อนคงจำกันได้ที่ทำให้ซาอุดิเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยนะครับแล้วตอนนั้นก็เอาบทบาทก็คือว่า มีน้ำมันร่ำรวยใครๆก็อยากจะหางานทำในตะวันออกกลางตอนนี้ไม่ใช่แล้วบินลา บินซาลมอนเนี่ยต้องการมีหน้ามีตาในเวทีการเมือง ระหว่างประเทศ อยากจะให้คน เคารพนับถือแล้วตอนนี้เขาก็ได้นะครับได้จากประเทศด้อยพัฒนากำลังพัฒนาอย่างเช่นประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่ง การติดต่อการความร่วมมือระหว่างกับซาอุนี่ดีมากๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ก็คือว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะภาคยานุวัตรเข้ามาอยู่กับอาเซียนนะครับเซ็นสัญญาเรื่อง ความสัมพันธ์ทางด้านมิตรภาพแล้วก็ความร่วมมือนะครับซึ่งเป็น กลไกซึ่งตอนนี้มีถึงห้าสิบประเทศเข้ามานะครับ เข้ามาร่วมเซ็นกันแล้วอันนี้คือแนวโน้มใหม่ๆที่ซาอุเนี่ยกำลังจะทำกับภูมิภาคครับ
เป็นเรื่องน่าสนใจเพราะเราอยู่ในภูมิภาคอาเซียนถึงแม้ว่าวันนี้อย่างที่บอกตอนต้นรายการว่าประเทศไทยอยู่ในจุดที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงเพราะถ้าดูอัตราดอกเบี้ยบ้านเราต่ำมากแต่ถ้าดูอัตราเงินเฟ้อเราเป็นอันดับสองในภูมิภาคเลยนะคะเพราะฉะนั้นพักแป๊บเดียวหายใจจิบน้ำชาเบาๆแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับฟ้าใสวายสิริวัลในวันที่สิบแปดกรกฎาคมสักครู่เดียวค่ะ